ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เรามานึ่งไก่กันนะครับ นึ่งไก่แบบว่านึ่งทั้งตัวนะครับ
โอ้ย ตัวนี้บ่ซ้ำไม่ค่อยนะ
ก็
เออมุนๆไปเลยตัวนี้
ไม่มีกับข้าวครับก็เลยพากันหา อะไรทำครับ
จะได้เข้าเนื้อเขา
กับแกล้มก็ได้ครับนี่ครับ
เด้ของข้าง
ใครคอเหล่าขาวก็มาเด้อ
นี่ไหมข้าง
ไก่ทั้งตัวเด้อนี่
ใบ
มามาครับ นึ่งไก่แบบบ้านๆครับ บ้านนอกคอกนา
ไหนนัวๆโอ้ยห้อยห้อย บ่ได้ใส่แล้วครับเอาออกละ เกลือไปยังเกลือ ไก่มันต้องใส่เกลือ บ่
บ่ล้างไปแล้วเด้
ใส่แล้ว
ล้างเกลือไปแล้วเด้ เออล้างเกลือไปแล้ว
ครับนี่คือขั้นตอนการใส่เครื่องนะครับ เราเอาเครื่องใส่นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ยกใส่ หม้อนึ่งที่เราเตรียมไว้ครับ เตรียมจะนึ่งต่อไปนะครับ
มาตักน้ำ ไก่
ไก่มันบ่เหนียว มันบ่เหนียว
อิหยังล่ะ
หลังจากรอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เราลองมาเปิดหม้อกันครับ 30 นาทีครับ
เริ่มเปื่อยแล้ว เริ่มเปื่อยแล้วนะ
เนื้อก็เริ่มสุกมาแล้วนะครับ
บ่พริกลงในบ่
ก็จะเริ่มเปื่อยนะครับ
นี่แหละพริกกันนะ
เอาอันนั้นก่อนนะ
มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
มันจังพริก มันบ่มีไอ้แนว
หนึ่งไก่หนึ่งไก่
นะ
แต่มันก็เปื่อยเด้อ เปื่อยดี